ของฟรี เฮ้ย เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีกว่า เปิดไฟก่อน เปิดไฟ ให้หมดเลย อืม อาบน้ำดีกว่า วันนี้เราจะไป เออตลาด วันนี้เราจะต้องไปให้ได้เลยแหละ เพราะว่าเราจะต้องไปซื้อ ของ ห้องน้ำสักนิดนึง ใส่ชุดไหนดีนะ เอาชุดนี้แหละ ชุดอยู่บ้านสบายๆ ออกจากบ้านดีกว่า เดี๋ยวเสกรถมาแป๊บนึง วันนี้รถของเราเป็นรถตัวนี้นะทุกคน บ้าน บ้านล็อกยัง บ้านล็อกแล้วเนาะ งั้นเราไปทางนี้ดีกว่า เป็นทางเครื่องบินซะด้วยสิ จะไปทางไหนนะ วันนี้เราต้องนัดเรียนบัลเล่ต์อีก เราไปก่อน นี่ไงถึงจุดหมายแล้ว จุดหมายสองที่เลย หาที่จอดรถก่อนดีกว่า จอดเสร็จแล้วล็อกรถไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนมาขโมย ทางข้ามทางม้าลายก่อน มองซ้ายมองขวาไม่มี ไปเลยละกัน ถึงแล้ว ใครมาเปิดเพลงเสียงดังเนี่ย ช่างมันเถอะ มีช็อกโกแลตด้วยน่ากินมากเลย กินแอปเปิ้ลด้วยดีกว่า ซื้อโค้กไปสักหน่อยนึง ปิดให้ด้วยดีกว่า เฮ้ย ใครมาเปิดเสียงตอนเช้าเนี่ย ไม่ดีเลย หยิบแซนด์วิชไปด้วย หยิบนมแล้วก็ไอติมไปหนึ่ง ปิดให้ด้วยละกัน เฮ้ย ใครมันไม่ปิดเนี่ย นิสัยไม่ดีมากเลย ซื้อของเสร็จแล้ว จ่ายตังค์เลยดีกว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ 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 ใช่นะ โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอจ่ายเป็นบัตรได้ไหมคะ ได้ไหมคะ นี่สอด สอด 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 แพงเหมือนกันนะเนี่ย ก็ได้ถุงแล้ว ไปดีกว่า เดี๋ยวเราเก็บถุงไว้ในรถก่อนดีกว่า อิ เอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เข้าไปข้างในเลยกัน ขอตั๋วที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ตังเลย อ้าว สอดเข้าไหม เอ้า ก็ให้แล้วนี่ นี่ โอเคได้แล้ว ขอข้าวโพดนะ อุ๊ย วันนี้ดูเรื่องหนูยิ้มหนูแย้มเหรอเนี่ย น่า น่าดูสุดๆไปเลย คงดูชิลมากแน่ๆเลย นั่งดูหนูยิ้มหนูแย้มดีกว่า หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกนะเนี่ย หนูยิ้มหนูแย้มไปถ่ายละครแน่เลย โอ๊ย ใกล้หมดแล้ว พอดีกินป๊อปคอร์นเพลินไปหน่อย แล้วเราก็ต้องไปซื้อเสื้อผ้า เพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว อ้าว ข้าวโพดหมดพอดี แล้วก็หนังจบพอดีเลย ไปเลยละกัน วันนี้จะต้องไปเรียนบัลเล่ต์ แล้วก็จะไปซื้อชุดนักเรียนใหม่ แต่ไปเรียนบัลเล่ต์ให้ทันก่อนละกัน ถึงแล้ว โห ให้เรียนบัลเล่ต์นี่นา งั้นเรียนเลยดีกว่า นี่หมุนตัวไปมา แล้วก็อันนี้ด้วย เราต้องทำทุกท่าเลยนะ ครูเราให้ทำอ่ะ เสร็จแล้ว ทำท่านี้ต่อดีกว่า ต้องทำทีละสองรอบ เฮเหลือแค่สองท่า เหลืออีกท่าสุดท้าย โห ท่านี้อะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แต่ก็ต้องทำตามครูนะ ทำเสร็จแล้ว อุ๊ย ชุดนักเรียน นี่ไงที่เราจองนี่นา ต้องไปดูเสื้อแล้ว นี่ไงร้านเสื้อ อ๋อ มีบริการซัก ซักรีดผ้าให้ด้วยเหรอ เฮ้ย ทีเนี้ยไม่ต้องซักผ้าที่บ้านแล้ว รับชุดนักเรียนดีกว่า ชุดนักเรียนกี่บาทหรอคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวหากล่องก่อน นี่ไงได้กล่องแล้ว ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ได้กล่องแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับบ้านเลยละกัน ไม่มีอะไรน่าทำแล้วอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ย เราจะโดนรถชนหรือเปล่าเนี่ย อ้าย เขาทำอะไรอ่ะ อี รีบออกไปก่อนละกัน เก็บของก่อน เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ แวะเติมน้ำมันดีกว่า เติมน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย จะมี คิว อาร์ code ให้ ให้ใช้บัตรไหมนะ ให้เราทำเองเหรอ ให้เราดูเองเหรอ อ๋อ ใกล้เต็มแล้วนี่ งั้นก็จ่ายบัตรไปเลยละกัน โอเค ใกล้เต็มแล้ว เต็มแล้ว โอเค งั้นก็กลับบ้านเลยละกัน ฉันจำได้ว่าเรากลับมาทางนี้นะ เราลอดทางนี้เล่นละกัน เราจำได้ว่าเรามาทางนี้ ขึ้นไปแล้วก็ก็จะเจอเลย นั่นไงบ้านของเรา ตรงไปเลย บ้านอยู่ใกล้มากเลยนะ เราเอารถจอดก่อน รู้สึกรถมันเอียงเอียง แต่ก็ไม่เอียงหรอก โอเค เราไปดูของดีกว่า อิ ลืมเปิดบ้าน กด กดไม่ได้อีกแล้ว ต้องเปิดบ้านเองแล้วเนี่ย ล็อกแล้ว มาดูดีกว่า ว่าชุดนักเรียนจะเป็นยังไง งั้นเอาถุงเนี้ยไปวางไว้ตรงอาหารก่อนดีกว่า วางเลย เปิดกล่องเลย เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ปึ้ง อ้าย สวยมากเลย มีน่าล่ะ ชุดนี้มันสวยมาก นี่ ฉันชอบสุดๆไปเลยอ่ะ ชุดตัวนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราเปลี่ยนเร็วจัง เพราะว่าเรากดอย่างนี้แล้วก็กดไปที่ดินสอตรงนี้ นี่ แล้วก็กดคำว่านักเรียนแล้วก็ได้เลย เอ้ย ไหนๆก็เปิดทีวีแล้ว ดูทีวีเลยละกัน น้องแมวก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย น้องแมวหมา เอ้ย แต่แค่โฆษณา ดูเรื่องไหนดี ข่าวออกวันไหนนะ วันนี้นี่ไง วันนี้ข่าวออก ออกอันไหนนะ อันนี้ไง นิว ดูแล้วกัน โห เป็นแบบรถชนเหรอ เอ้ย ไฟไหม้นี่นะ โห ก็ว่าอยู่ทำไมเหมือนเป็นรถชนอะมีรถตำรวจกับรถ เอ่อ รถดับเพลิง โอ้ บ้านไฟไหม้จริงด้วย โอ้ย ข่าวจบเร็วจัง เดี๋ยวไม่เป็นไร ดูเรื่องไหนดีเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ ข่าวออกก็คือ โจรเนี่ย เพิ่งข่าวออกไปเองอะ โอ้ย ดูไม่ทันเขาเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ดูย้อนหลังอะไม่เป็นไรหรอก แต่นี่มันบ้านไฟไหม้นี่นา เขาทำอะไรน่ะ น่าจะเป็นโจร แล้วตำรวจก็กำลังจะยิงเขา แล้วไอศครีมไฟไหม้เพราะว่าโจรเป็นคนปล้น โอ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ปิดทีวีดีกว่า เฮ้ย แต่ชุดนักเรียนก็สวยเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำอาบน้ำ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนอนดีกว่า เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานอนดีกว่า แต่ว่าเราจะต้องปิดไฟด้วย ปิดไฟห้อง ข้างบน ก็ปิดไฟข้างล่าง นอนดีกว่า ขอฟรี เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครอยากให้พี่ทำวล็อกแบบนี้นะคะ ให้กดใจมาคนละหนึ่งใจกันนะ ถ้าครบหนึ่งใจแล้วเราก็จะทำมาให้อีกนะ บ๊ายบาย